สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้อาจารย์แอลก็ มาสวัสดีนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ วันนี้อาจารย์แอลก็ได้แนวทางดีๆ แนวทางสามนอยนะคะ แนวทางสามนอย วันนี้อาจารย์แอลมาวัดปริวาสนะคะ มาได้ถ่ายคลิปองค์พระพิฆเนศนะคะ มาขอพรท่านนะคะ ขอพรองค์ท่านพระพิฆเนศนะคะ ใครที่มาเห็นคลิปนี้นะคะ ขอพรท่านได้เลยนะคะ วันนี้อาจารย์แอลมีแนวทางของแนวทางสามนอยนะคะ ของบ่าวสารคามเช่นเดิมนะคะ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาก็เข้าไปนะคะสามนอยนะคะ เข้าไปที่ สี่สิบ นะคะ แล้วก็ สี่สิบสอง เข้าตัวเน้นเลยนะคะ ของบ่าวสารคามนะคะ เข้าไปเต็มๆนะคะ เข้าตัวเน้น เข้าตัวเน้น สี่สิบสอง นะคะ แต่เป็นตัวกลับนะคะ แต่เป็นตัวเน้นนะ แล้วก็เข้า สี่สิบ เข้า สี่สิบ ไปตัวเต็มๆนะคะ ไม่ได้เป็นตัวกลับนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวอาจารย์แอลพาดูธรรมชาติของวัดปริวาสก่อนนะคะ นี่มีแม่น้ำนะคะ มีแม่น้ำที่นี่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา นะคะพาชมวิวนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศวิว แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ พามาชมวิวบรรยากาศ แล้วมีแนวทางมาฝากนะคะ แนวทางสามนอยนะคะ เป็นแนวทางของบ่าวสารคาม พามาชมบรรยากาศนะคะ มีแนวทางฮานอยนะคะ มีแนวทางฮานอยของบ่าวสารคามนะคะ พามาดูแม่น้ำนะคะ วิวธรรมชาติของแม่น้ำ เจ้าพระยานะคะ ที่วัดปริวาสนะคะ ที่วัดปริวาส วันนี้นะคะ มีแนวทางสามนอยมาฝากเช่นเดิมนะคะ มีแนวทางสามนอยมาฝากเช่นเดิมนะคะ ของบ่าวสารคามเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ก็เข้าไปที่ สี่สิบ เต็มๆนะคะ แล้วก็มาที่ตัวเน้น สี่สิบสอง เป็นตัวกลับแต่เข้านะคะ เข้าทั้งตัวเน้นนะคะ วันนี้ก็มีมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ มีมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวธรรมชาติก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แอลจะบอกว่า มีตัวไหนบ้างนะคะ มีแนวทางตัวไหนบ้าง ชมบรรยากาศได้เลยค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ วันนี้เป็นเพียงแค่แนวทาง ก็มาอัดคลิปนะคะ เป็นเป็นคลิปสดเลยนะคะ อาจารย์แอลเป็นถ่ายคลิปสดให้ดูเลยนะคะ ปลาเยอะมากนะคะ ปลาเยอะมาก เดี๋ยวพาไปถ่ายดูปลา เห็นไหมคะ เยอะมากนะคะ นู่นปลาเข้ามาให้อาหารปลานะคะ เยอะมาก มาดูวิวธรรมชาตินะคะ ดูวิวธรรมชาติ วันนี้นะคะ แนวทางฮานอยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ แนวทางฮานอยก็เหมือนเดิม แนวทางฮานอยก็เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แอ๋วจะขึ้นหน้าจอให้นะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะใครที่สะดวกแคปแคปนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะเป็นเพียงแค่แนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใครชอบก็จัดใครไม่ชอบก็ผ่าน ใครชอบตัวเน้นก็จัดที่ตัวเน้นนะคะหรือใครชอบทั้งหมดก็จัดทั้งหมดได้นะคะ ใครชอบตัวเน้นก็จัดตัวเน้นนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ดูนะคะเดี๋ยวอาจารย์แอ๋วจะขึ้นหน้าจอให้ดูนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ อาจารย์แอ๋วจะไม่ได้อ่านนะคะว่ามีตัวเลขตัวไหนเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์แอ๋วขึ้นหน้าจอเลยถ้าใครสะดวกแคปก็แคปนะคะใครสะดวกแคปก็แคปได้เลยนะคะอาจารย์แอ๋วพามาดูธรรมชาตินะคะของวัดปริวาส ตอนนี้ก็ อากาศร้อนนะคะก็เลยมานั่งดูริมทะเลนะคะดูนก นี่ค่ะ แนวทางฮานอยก็เข้าไปนะคะเมื่อวานนี้เหมือนที่อาจารย์แอ๋วบอกนะคะว่าแนวทางบ่าวสารคามอะค่ะส่วนมากจะเข้าส่วนมากนะส่วนมากนะคะแต่ถ้าใครชอบทั้ง ทั้งพิเศษ ทั้งปกติและ วี ไอ พี นะคะใครชอบก็จัดได้ทั้งสามนอยหรือใครไม่ชอบก็จัดที่ตัวเน้นของบ่าวสารคามก็ได้นะคะ แล้วก็มีตัวเลขนะคะชุดหนึ่งที่อาจารย์แอ๋วชอบเป็นการส่วนตัวคือ สองศูนย์สี่นั่นเป็นของอาจารย์เองนะคะไม่ใช่เป็นของบ่าวสารคามนะอาจารย์จะเขียนไว้ตัวเล็กๆนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นหน้าจอให้ดูตอนนี้ก็ดูวิวธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็อาจารย์แอ๋วมาที่วัดปริวาสนะคะมาไหว้พระองค์พระพิฆเนศที่วัดที่วัดปริวาส ให้ดูนะคะให้ดู นู่นค่ะ เยอะมากนะคะปลา เดี๋ยวอาจารย์แอ๋วจะปักจะเอา ตัวเลขขึ้นหน้าจอให้นะคะจะเอาตัวเลขขึ้นหน้าจอให้นะคะ เดี๋ยวเอาตัวเลขขึ้นหน้าจอให้ ดูดูวิวธรรมชาติก่อนนะคะดูวิวธรรมชาตินะเดี๋ยวอาจารย์แอ๋วขึ้นให้นะคะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ใครที่ชอบแนวทางนะคะใครชอบพิเศษก็จัดพิเศษไปใครชอบ วี ไอ พี ก็จัด วี ไอ พี ไปใครชอบปกติก็จัดปกติไปนะคะ ถ้าใครชอบตัวเน้นก็จัดแค่ตัวเน้นนะคะใครที่ทุนน้อยงบน้อยก็จัดแค่ตัวเน้นได้นะคะ หรือใครมีทุนเยอะก็จัดได้นะคะใครมีทุนเยอะก็จัดไปทั้งสามนอยหรือวันนี้ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องจัดนะคะเพราะว่าฮานอยมีทุกวันนะคะแนวทางสามนอยมีทุกวันนะคะใครไม่ชอบวันนี้ ใครไม่ชอบของวันนี้ก็ ผ่านได้นะคะใครไม่ชอบของวันนี้ใครจะรอเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าอาจารย์วันนี้ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะแต่นะคะอาจารย์ลงอาจารย์ลงมานะคะลงมาก็เมื่อวานนี้ก็เข้าไปเต็มๆนะคะวันนี้ไม่ควรพลาดก็ลองดูนะคะใครที่ชอบก็ลองดูนะคะ ใครที่ชอบของวันนี้ก็ลองดูนะคะ แนวทางฮานอยของวันนี้ใครชอบแนวทางของบ่าวสารคามก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องอาจารย์แอลด้วยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แอลจะให้แคปหน้าจอ เดี๋ยวอาจารย์แอลจะให้แคปหน้าจอนะคะตอนนี้อาจารย์แอลยังไม่ขึ้นตัวเลขอยากให้เราดูวิวธรรมชาติก่อนนะคะ อาจารย์แอลไม่ได้บอกตัวเลขนะคะพอดี พอดีอาจารย์แอลไม่สะดวกที่จะบอกตัวเลขนะคะเดี๋ยวจะเอาตัวเลขขึ้นหน้าจอให้นะคะเดี๋ยวเอาตัวเลขขึ้นหน้าจอนะคะเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอตอนท้ายคลิปนะคะ ตอนท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวอาจารย์แอลให้แคปหน้าจอตอนนี้ก็พามาดูธรรมชาตินะคะพามาดูธรรมชาติ นะคะ วัดปริวาสนะคะวัดปริวาสตอนนี้อาจารย์แอวมาด้านที่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพราะว่ามาไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะ องค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะใครที่เห็นก็ขอพรได้เลยนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะอาจารย์แอลก็ขออวยพรให้นะคะใครที่มาเห็นคลิปนี้นะคะ ฮานอยวันนี้ขอให้ทุกคนสอบผ่านนะคะฮานอยมีทุกวันนะคะใครไม่ชอบวันนี้ก็รอลุ้นพรุ่งนี้ได้นะคะหรือใครชอบวันนี้ก็จัดได้เลยทั้งสามนอยนะคะ ก่อนที่จบคลิปนี้ขออวยพรให้สิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จนะคะใครที่เห็นคลิปนี้ขอให้โชคดีโชคดี สวัสดีค่ะ